ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการตีฆ้องร้องข่าวกันแล้วนะคะช่วงนี้ตีฆ้องร้องทุกข์ใครที่มีความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะอยู่ในกรุงเทพมหานครห้าสิบเขตเนี่ยนะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาร้องเรียนร้องทุกข์นะกับทางรายการตีฆ้องได้เราจะเป็นกระบอกเสียงให้ท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะร้องดังๆไปถึงท่านผู้ว่า
อา
นะนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องจดหมายเลขโทรศัพท์กันไว้แม่นๆมั่นๆนะคะสำหรับช่วงนี้เลยนะโดยเฉพาะหนึ่งห้าห้าห้า
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะโทรเข้ามาได้
ใช่ ค่ะ รวมถึง
กับพี่ฮีโร่ด้วย
ใช่พี่ฮีโร่ก็คือสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า
อืม
นั่นเองอืม
นั่นแหละนะคะอ่ะจำกันง่ายๆเอาอย่าลืมตู้ปนห้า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 ด้วยนะคะอันนี้เน้นย้ำให้สำหรับในช่วงนี้นะเบรกเบรกแรกเบรกที่สองของเราเนี่ยนะคะเราจะพาไปเที่ยวที่เขตไหนกันก่อนจ้าที่ร้องเรียนกันเข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปกันที่ไปกันที่เขตลาดพร้าวดีกว่าอันนี้ไม่ต้องร้องเรียน
ไปลาดพร้าว
ไม่ต้องโทร ไม่ต้องอีเมล
อ้าว
ไม่ต้องอะไรเลยพี่พิมพ์แต่เขาเปิดเวทีให้รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเลยด้วย
จ๋าแล้วยังไง อ้าวเหรอโอ
อ่ะไปกันได้ด้วยตัวเองอย่างนี้เลยนะคะ
้
เดี๋ยวไปดูภาพกิจกรรมกันนะคะ
ค่ะ
โดยทางด้านของผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวนะคะ คุณสุทินวิไกกิจนะคะ ก็พร้อมด้วยนางสาววนิดาเจียงไพศาลกุล และนายพินิจอารยศิลปธรนะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตก็นี่เลยนะคะ
อ
นำทีมผู้บริหารของเขต
ื ม
ร่วมกันเป็นเกียรตินะคะ
จ้ะ
ในการจัดเวทีการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนระดับเขตค่ะ ในกลุ่มเขตกรุงเทพเหนือนะคะ งานนี้จัดกันที่โรงเรียนวัดลาดประเขาแขวงจระเข้บัวนะคะ เขตลาดพร้าวนั่นเอง ที่จัดขึ้นก็อย่างที่บอกเพื่อเป็นการรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนนะคะ เรียกว่าเปิดเวทีขึ้นมารับฟังเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ไปฟังเสียงจากประชาชนกันตรงนั้นเลยว่ามีปัญหา มีความเดือดร้อนอะไร
อ่า
อยากให้ช่วยแก้ไขอะไร จะได้นำมาแก้ไขปรับปรุงกันได้อย่างถูกวิธีถูกต้องถูกจุดด้วย
คืออันนี้ไม่ต้องโทร
ไม่ต้องโทร
นะคะเปิดให้เลยนะเปิดที่โรงเรียนวัดลาดพร้าวแล้วบอกว่าใครที่อยู่เขตลาดพร้าวเนี่ยนะคะในแอเรียในโซนนั้นเนี่ยมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่อยากจะนำเสนออยากจะร้องเรียนร้องทุกข์เนี่ย
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ อืม
ก็ไปร้องที่นั่นได้เลย
ใช่ เป็นเวทีให้รับฟังความคิดเห็นเลยอืมเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ
นะโอ้ นะแบบนี้ดีนะคะหวังว่าอีกหลายๆเขตน่าจะทำเหมือนกันเนี่ยแหละ
ใช่ อืม
นะคะเดี๋ยวเราต้องคอยติดตามไปดู
ค่ะ
นะว่าเขตไหนที่เปิดแล้วก็ร้องเรียนเรื่องอะไรเยอะที่สุดอยากให้ทางแบบว่าผอ.เขตแต่ละเขตเนี่ยไปช่วยเหลืออะไร
อืมใช่ ค่ะ อืม
นะอันนี้ต้องไปติดตามเหมือนกันนะคะอ่ะเช่นเดียวกันนะคะไปที่คลองเตยกันดีกว่าจากลาดพร้าวขับมาอีกนิดนึง
ค่ะ อ่ะ คลองเตยทำอะไรบ้างอืม
ไม่ไกลกันมากคลองเตยเนี่ยเขาบอกว่าออกไปล้างทำความสะอาดทางเท้า
ค่ะ
เดินกันให้ทั้งวันเนี่ยมันสกปรกืเขตคลองเตยนี่ก็แบบว่าคนสัญจรเยอะนะ
อ ม ค่ะ ใช่
สกปรกอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่านะคะทางผู้อำนวยการเขตคลองเตยนะคะท่านอัชราวดี
ค่ะ
ชัยสุวิรัตน์นะคะท่านบอกว่าออกไปตรวจเยี่ยม
อืม
นะแล้วก็ให้กำลังใจกับข้าราชการ
ค่ะ
ทั้งลูกจ้างนะคะฝ่ายรักษาความสะอาด
อืม
ฝ่ายโยธาเนี่ยแล้วก็ฝ่ายเทศกิจนะคะของเขตคลองเตย
ค่ะ
ยืนเข้าแถวกันแบบนี้เตรียมที่จะเรียกว่าไปล้างทางเท้านี่แหละ
ใช่
ท่านออกมาร่วมปฏิบัติด้วยนะเออมีภารกิจอะไรบ้างอย่างที่บอกไปล้างทางเท้านะไปซ่อมในเรื่องของผิวจราจร
ค่ะ อืม
นะเอาไปในเรื่องของตู้โทรศัพท์อย่างเงี้ยที่มีชำรุดที่อะไรที่พักผู้โดยสารนะคะรถประจำทางอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ซ่อมทางเท้าที่ชำรุด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเดินกันบ่อยๆมันก็มีการแตกบ้างหลุดบ้างนะคะก็ต้องไปซ่อมกระเบื้องให้แถมยังไปตัดแต่งกิ่งต้นไม้
อา ใช่ อืม
ที่บอกว่ามันยื่นๆออกมาเนี่ยนะคะบางทีมันไม่สวยหรือว่ามันอาจจะเป็นเรียกว่าอันตรายกับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาในช่วงที่ฝนตกแล้วมีพายุเข้า
อืม ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะคะอาจจะหักโครมลงมาอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้หรอกนะ
อืม ใช่ แล้วมันอันตรายมากด้วยนะ
เดินเดินไปแจ็คพอตโดนมาแบบว่าไม้ตีหัวคิดว่าใครมาดักตีไม่ใช่นะธรรมชาติลงโทษอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะปรากฏว่าเป็นกิจกรรมรวมพลังสร้างกรุงเทพใต้ให้สะอาดนะคะอันนี้ก็เป็นโซนบริเวณสุขุมวิท
อืม ไม่ใช่นะ <chuckles> ค่ะอืม ค่ะ
เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
อืมค่ะ
นะคะเขตบางนา
ใช่
นะเรียกว่าเป็นการต่อเนื่องนะคะนี่เขตคลองเตยแล้วก็ไปโซนตรงนู้นเลยยิงยาวกันเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ อืม อืม
เห็นไหมนี่ท่านผอ.ออกมาดูเอง
ใช่
แบบนี้ข้าราชการนะผู้ที่แบบว่าปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ได้กำลังใจ
ใช
เอ่อนะกำลังใจดีอุ้ยกว่าได้แต่เช้าไม่เหนื่อย
ค่ะ อืมบางทีมันเหนื่อยนะ แดดก็ออกบางทีฝนตก่อีก
ใช คือเห็นนะบางทีเราก็เห็นใจนะแบบว่าคือเราเนี่ยอยู่ในรถแอร์เย็นๆแต่ว่าคุณพี่เขาเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มา
ได้กำลังใจแบบนี้ก็ใจชื้นอืม ค่ะ อืม
เราก็ต้องมาจอดนะแล้วที่สำคัญคือร่มร่มเงาของเขาเนี่ยคือตามใต้ต้นไม้
ใช่ ใช
แล้วเขานั่งพักกันอย่างนั้นน่ะถึงเวลาเขาก็กวาดกวาดบางทีเรารู้สึกว่าถ้าจะทิ้งอะไรแล้วแบบต้องนึกทันทีนะอุ้ยตายละไปทำความสกปรกให้เขาหรือเปล่า
่ อืม อา เออใช่
เอออันนี้ก็ต้องฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ
อืมก็ร่วมด้วยช่วยกันละกัน คนละไม้คนละมือนะคะ
จ้า
เอาไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวที่เขตบึงกุ่มกันบ้าง อันนี้ก็เป็นการทำความสะอาดเหมือนกันพี่พิมพ์แต่ว่าเป็นการทำความสะอาดแล้วก็ทำลายล้างเลยละกันต้องใช้คำนี้แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ
เออทำอะไรอ่ะ อย่างนั้นเลย
อย่างที่บอกยุงลายเองเนี่ยมันเป็นพาหะสำคัญของโรคไข้เลือดออก
เออ เอ๊ะยุงลายนี่มันเป็นเพื่อนกับทางม้าลายเหรอ
อืม มันไม่ได้เป็นเพื่อนกับทาง เอ๊ะ ไม่ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ต้องบอกว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคที่สำคัญ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางทีเป็นเนี่ยมันรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ
จ้ะ อืม
ทางผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต คุณสุรเทพยุคคุณทรนะคะ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตบึงกุ่มค่ะ ก็ได้มอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะคะ รณรงค์ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ จัดกันที่ไหนที่ชุมชนสิงหเสนีสองนะคะ นวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
และโรงเรียนวัดบางเตยค่ะ โดยก็ร่วมมือกับทางศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบ นะคะ บึงกุ่มไปทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเลย
อื ม
หลายคนเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกอะไรไม่ได้แบบวางใจกับการแบบว่าใช่บางบ้านเนี่ยนะคะ
เนาะ ใช่น้ำผงน้ำขังแล้วก็มีโอ่งเนี่ย่คือปกตินะถ้ามีการที่ใช้โอ่งแบบนี้ต้องมีฝาปิดให้มิดชิดเพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี่ยนะคะยุงมันก็จะไปไข่
บางใช อืม ใช่ค่ะ อืม ถูกต้อง
นะถ้าไข่ทิ้งไว้ก็จะกลายเป็นลูกน้ำน้องลูกน้ำไม่มาเออพอกลายเป็นน้องลูกน้ำเสร็จเนี่ยก็จะเป็นยุงลาย
ใช่ วันนี้ไม่มานะอืม ใช่ค่ะ
นะคะไปเกาะเนี่ยไปกัดไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็น้องๆเด็กๆเนี่ยโอ้โหถ้าไปโดนเขาเนี่ยนะ
อืม ใช่
อันตรายอยู่เหมือนกันนะคะอารณรงค์ช่วยกันหน่อยละกันนะคะคว่ำหน่อยนะ
ค่ะ อืม ใช
บางทีเขาไปตรวจให้อะเวลาเขาไปไปฉีดเนี่ยมันก็จะแบบเป็นควันขโมง
่ ค่ะ ใช่
นะคะน่าตกใจแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นความปลอดภัยของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะคะอ่ะไปอีกสักหนึ่งเขตดีกว่าจากบึงกลุ่ม
ค่ะไปไหนต่อดีคะพี่พิมพ์อืม
นะพาไปที่หนองจอกไปดูซิว่าหนองจอกมีอะไร
อะไรบ้างอืมค่ะ
นะคะเขาตรวจนะคะออกไปตรวจในเรื่องของงานปรับปรุงถนน
ค่ะ
แสดงว่าใช้พื้นที่ถนนเยอะนะคะก็เลยต้องไปปรับปรุงไปดูแลหน่อย
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นทางฝ่ายโยธานะคะของสำนักงานเขตหนองจอกเนี่ยเขาก็ให้วิศวกรโยธานะคะแล้วก็หัวหน้าช่าง
ค่ะ
นะในช่างโยธาเนี่ยออกไปตรวจงานในเรื่องของการปรับปรุงถนนนะเรียบคลองลำหินฝั่งตะวันตก
ค่ะ
อ้าวแขวงคูฝั่งเหนือเขตหนองจอกนะคะแล้วก็ตรวจนะงานปรับปรุงซอยแยกซอยประชาสำราญสองนะคะเขตคลองสิบสองนะอันนี้เป็นโซนหนองจอก
ค่ะ อืม ค่ะ
นิดนึงนะหนองจอกก็จะไปไกลหน่อย
อืม
นะจากของเราไปอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นการบดอัดถนนทำถนน
ค่ะ
เห็นไหมคืออันนี้เป็นอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวพอเขาเทปุ๊บเนี่ยก็จะสวยกว่านี้
ใช่
เนี่ยวันนี้ออกไปตรวจก่อนว่าเออสเปคมันได้ไหมบดอัดดีไหมหินแข็งแรงไหมข้างล่างซุดไหมต้องเอารถใหญ่เนี่ยไปรถบดอะเนาะรถคันใหญ่ๆอะถ้าเราเดิมทีอาจจะไม่รู้สึก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
พอรถไปบดอัดเนี่ยเพื่อให้อะไรให้กำลังอัดเนี่ยมันสะเทือนสะเทือน
อ
จะได้แน่นๆ
ื ม
ฝนมาฟ้ามาเนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่
ไม่เกิดเป็นร่องรอยชำรุดใช่ไหมอืม
ไม่เป็นร่องนะคะช่วงนี้ฝนตกด้วยน่าเป็นห่วงนะคะถ้าตกไม่เยอะเนี่ยก็โอเคถ้าตกหนักมาเนี่ยเขาก็จะทำงานกันยาก
ใช่ ค่ะ
นะหรือว่าถ้าแบบว่าตัวใหญ่ๆอย่างเราเนี่ยนะแบบว่าไปเดินบ่อยๆพื้นเขาอาจจะแน่นก็ได้นะไปช่วยเขาบดอัด
<chuckles> น้ำหนักเราเยอะใช่ไหมคะจะช่วยเขาบดอัดนะ
น้ำหนักเราเยอะอะไรประมาณนะ
อา <chuckles>
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกให้เขาใช้รถบดอัดอะดีแล้ว
ค่ะอะเอาเป็นว่าพี่ๆพี่น้องชาวหนองจอกเดี๋ยวต่อไปก็มีถนน
นะ นี่ดีเห็นไหม นี่เสร็จแล้วจะบอกว่าเสร็จแล้วนะคะจากเมื่อสักครู่เห็นไหมที่เป็นบดอัดถนนเทคอนกรีตเรียบร้อยนี่เห็นไหม
เรียบๆอย่างงี้ อืม ค่ะ อา
before after กันไปนะคะ
อะเดินสบายขับรถก็สบายด้วยอะปลอดภัยกันไปนะคะเอาละค่ะช่วงนี้ได้เวลาภารกิจของพี่ฮีโร่แล้วพี่พิมพ์อืม
นะเห็นไหมเออค่ะ อ่ะ ใช่ไหม
เช่นเคยนะคะไปดูภารกิจแรกกันเลยนะคะไปกันที่เขตถนนจันทร์กันก่อนสถานีดับเพลิงถนนจันทร์ก็เข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้นะคะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นอีกแล้วนะคะไปเป็นเพลิงไหม้อาคารสูงเจ็ดชั้นบริเวณซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบเจ็ดนะคะเนี่ยนะคะที่เกิดเหตุเป็นอาคาร
เขตไหนเขตไหน ค่ะ จ้ะ
The Living Condo ค่ะประกอบกิจการที่พักอาศัยนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง ซอยสาธุประดิษฐ์
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด นะคะ ที่เกิดเหตุอย่างที่บอกไปเป็นอาคาร เจ็ด ชั้น เขาบอกว่าต้นเพลิงเนี่ยมันอยู่ที่ชั้น สี่ เพลิงเนี่ยลุกไหม้เสียหายนะคะ
อืม
เฉพาะคอมเพรสเซอร์ของเครื่องปรับอากาศ ผ้าม่าน
ค่ะ
พื้นที่เพลิงไหม้เนี่ยเสียหายโดย้ประมาณ
โอ
สี่ ตารางเมตรนะคะ โชคยังดีนะ ไหม้แค่คอมเพรสเซอร์แอร์
โอ้นะ นั่นน่ะสิ
ยังไม่ได้ลามไปไหนไกล ประชาชนเขาก็ใช้ถังดับเพลิง
เออ
ดับเพลิงช่วยก่อน ก่อนที่รถดับเพลิงจะถึงที่เกิดเหตุนะคะ อย่างที่บอกว่างานนี้ก็โชคดีเหมือนกัน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
โอ้
ดูจากภาพเนี่ย
นะ
โอ้โห ก็ไหม้คอมเพรสเซอร์ไปอ่ามัดไหม้ผ้าม่านไปนะคะแต่ว่าสันนิษฐานเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่คอมเพรสเซอร์ของแอร์นี่แหละ
ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อืม นะบางทีคืออาจจะเป็นเพราะว่ามันอากาศร้อนไงเราก็จะเปิดทั้งวันทั้งคืนไม่ให้มันพักนะบางทีพอเปิดเยอะเกินไปเนี่ยนะคะอันนี้เอาไปแขวนนะไอ้ที่เห็นนี่เหมือนไม้แขวนเสื้อนะคะหรือว่าประติมากรรมไม้แขวนเสื้อนะ
อืม ใช่ อืม ใช่ ไม่ใช่แล้วมันเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นี่แหละพี่พิมพ์
เออเพราะว่า คนที่อยู่แบบว่าคอนโดอยู่หอหรือว่าอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยสังเกตได้เขาจะเอาไม้แขวนเสื้อเนี่ยไปแขวนตรงคอมเพรสเซอร์แอร์
อืม ใช่ ค่ะ อาเป็นการตากผ้าไปด้วยในตัวใช่ไหมอืม
นะบางทีเออตากผ้าเพราะว่าไอ้ลมแอร์เนี่ยมันร้อนใช่ไหมตากล้องเรายิ้มเลยแสดงว่าทำบ่อยเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องระวัง
ค่ะ ใช่
เพราะว่าถ้าอากาศร้อนแล้วก็คุณก็ไปเปิดแอร์ใช้งานเยอะแล้วถ้าแอร์มันเก่านะมันอาจจะไหม้แบบนี้นะต้องเรียกหนึ่งเก้าเก้าพี่ฮีโร่ของเราเนี่ยแหละนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่เลยอืม
ดีนะไม่มีใครเป็นอะไรเออโชคดีกันไป
ใช่ ค่ะ
นะอ่ะไปอีกสักหนึ่งนะคะสถานีดับเพลิงย่อยเขตประเวศ
ค่ะ
พี่พี่ฮีโร่จากเขตประเวศนะคะดำเนินการเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้เหมือนกันอุยตายแล้วนี่จะบอกว่า
เพลิงไหม้บ่อยนะ
หน้า
นี่คือห้องพระ
ฝนก็ตกนะเออเพลิงยังไหม้อีกนะคะเอาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงฮีโร่ทางเขตประเวศเนี่ยพี่เขาไประงับเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเรือนของประชาชนเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เกิดเหตุที่ซอยกาญจนาภิเษกสามสิบเก้า
อืม
นะสถานที่เกิดเหตุเป็นที่บ้านกระปะพฤกษ์เลขที่สี่สิบหกนะคะ
ค่ะ อืม
ซอยกาญจนาภิเษกสามสิบเก้านั่นแหละเขตประเวศอย่างที่บอกไปลักษณะที่เกิดเหตุอย่างนี้ค่ะคุณน้องคะเป็นบ้านเดี่ยวอ่านี่ไม่ใช่คอนโดแล้วเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
ค่ะ ยังไงคะ อืม ค่ะ
ต้นเพลิงเนี่ยนะเขาบอกว่าเกิดขึ้นที่ชั้นสองของบ้านนะคะภายในห้องพระอย่างที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นั่นแหละถูกต้องเลยนะคะเพลิงลุกไหม้นะเสียหายก็เรียกว่าเฉพาะช่วงเอ่อไอไฟฉายที่แบบเสียบชาร์จอะเคยเคยใช้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ เคยใช้อยู่พี่พิมพ์
อ่าที่แบบว่าเสียบจุ๊บไปอย่างเงี้ยนะคะเสียบชาร์จเนี่ยก็เลยเรียกว่าเป็นต้นเพลิงนะคะทำให้มีเพลิงไหม้ประมาณหนึ่งตารางเมตร
อืม อืม ค่ะ
นะถึงจะเป็นช่วงตารางเมตรเล็กๆเนี่ยนะคะประชาชนก็เรียกว่าใช้ถังดับเพลิงเนี่ยนะไปดับเพลิง
ก่อนอืม
ก่อน เห็นไหมก็ถือว่าใครที่มีถังดับเพลิงประจำบ้านไว้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่สำคัญนะคะเราเป็นห่วงที่สุดคือไม่มีประชาชนเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ เสียชีวิตนะอืม ค่ะ
ก็เรียกว่าก็ต้องระวังในเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรทุกครั้งสังเกตมาเวลามีไฟไหม้อะเขาจะต้องแบบว่าสันนิษฐานไว้ก่อน
ใช่ อืม ส่วนใหญ่ ใช่
ไฟฟ้าลัดวงจร
อืม
นะเป็นสันนิษฐานแรกเลยเพราะฉะนั้นทำให้เราเห็นว่ามันอันตราย
ใช่ค่ะ อืม
เคยมาในไลน์อ่ะเขาส่งต่อๆกันมาแล้วก็เสียบไอ้อะไรนะชาร์จโทรศัพท์มือถืออ่ะ
อืม ทิ้งเอาไว้นะ อืม
คือเสียบทั้งวันทั้งคืนพอได้เต็มแบตเตอรี่เต็มคุณก็ไม่เอาไอ้ไอ้ปลั๊กอ่ะ
ค่ะ สายชาร์จออก
ดึงออกคุณก็เสียบปลั๊กเอาไว้ไฟมันก็วิ่งตลอดเวลา
อืม ใช่
แบบนี้อันตรายมากแล้วก็อาจจะเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ได้นะคะก็ต้องเตือนกันนะระมัดระวังกันนิดหนึ่งละกันนะคะ
อืม ค่ะ รวมถึงบางทีบางบ้านเนี่ย
เออ
ปกติเราจะใช้ธูปในการจุดไหว้พระใช่ไหมคะพี่พิมพ์บางบ้านตอนนี้ใช้ที่เป็นเป็นแบบว่าอัตโนมัติแล้วคือเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็ไฟขึ้นมาเลยเนี่ยบางบ้านก็เปิดไว้ตลอดบางทีมันก็
ใช่ไหมอ๋อคนเฒ่าคนแก่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ เออ เป็นเป็นเออ จีจุเอฟพี่ก็เสียบนะแต่ว่ามันก็จะอะไรอะหลอดขาดบ่อยพักหลังๆก็เลยแบบว่าเสียบบ้างถอดบ้างถ้าเราอยู่ก็เสียบเราไม่อยู่ก็ต้องดึงออกเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็อาจจะไหม้ได้เหมือนกันนะคะเพราะบางทีสายไฟเนี่ยเราไม่รู้หรอกแล้วใครจะไปกล้าแหย่จิ้มดูไปแหย่
อืม ใช่ อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ อืม นะ ไม่ดีเลย มันก็อันตรายอีก
ไปแหย่ดูเอ๊ะมีไฟหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้านะไม่ได้เออนะ
ค่ะไม่ดีไม่ดีใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยฟืนไฟเนี่ยเล่นกับเขาไม่ได้จริงๆนะคะ
ใช่ นะคะ อ่ะระมัดระวังกันไปจ้ะ
อ่ะ ไปดูอีกหนึ่งภารกิจค่ะ อันนี้ไม่ใช่เพลิงไหม้แล้วนะ
ฮะไปทำอะไรอ่ะพี่ฮีโร่ไปทำอะไร
ไปจะ ไปกำจัดสัตว์กันบ้างดีกว่านะคะ งานนี้เป็นรังต่อค่ะพี่พิมพ์
เออ จ้า
มีพี่น้องประชาชนเขาก็ร้องขอมาทางสายด่วน
ที่ไหน
หนึ่งเก้าเก้า นะคะ พี่ๆสถานีดับเพลิงหัวหมากเขาก็ไปช่วยเหลือประชาชนค่ะในการกำจัดรังต่อที่เห็นเนี่ยกำลังโอ้โหใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการปฏิบัติงานนะคะ
อืม ค่ะ นี่อะไรอ่ะใช้ไฟจี้อ่ะ
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร
ค่ะ
อ่ะก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
อืม อ่าอ่า
อยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสิบหกหมู่บ้านสัมภากรนะคะที่ซอยรามคำแหง
อืมค่ะ
หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ แขวงสะพานสูงนะคะ
จ้ะ
เขตสะพานสูงนี่เลยก็เป็นรังต่อที่พี่ๆเขาสอยลงมาได้เนี่ยนะคะ
อื มนี่ไง นะคะรังต่อนี้เขาต้องใช้พวกไฟเนาะไปลนเพราะว่าสังเกตแม่ด้ามยาวมากเลยเพราะอยู่ใกล้ๆนี่อาจจะอันตราย
อ่ะ อืม ค่ะ ใช่
ต่อต่อยนี่อาจถึงตายได้
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอืมนะชาวบ้านเจอก็ต้องรีบแจ้งมาแบบนี้แหละ
อืม อย่าไปทำกำจัดเองไม่ได้นะพี่พิมพ์นะอืมถ้าเกิดว่าต่อแตนผึ้งมันแตกรังขึ้นมาบางทีมัน
นะอ่ะ อย่าอย่าอันตรายมากเลยนะ วิ่งหนีก่อนเลยแหละโอ้
อันตรายเขาวิ่งหนีบางทีวิ่งไม่ทันไง
ทำมะ
โอ้ไม่ทันถ้าเกิดว่าโดนต่อยขึ้นมานี่บางทีถึง
เดี๋ยวต้องไปหาเทคนิคว่าทำยังไง
ต้องวิ่งหนียังไงใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้น
เออต้องมีชุดยังไงวิ่งหนียังไงนะต้องไปถามพี่ฮีโร่ของเรานะอ่ะอีกสักหนึ่งเขตละกันที่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่ฮีโร่หนึ่งเก้าเก้านะคะไปที่สถานีดับเพลิงลาดยาว
อย่างนั้น อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็ไม่ไปแบบว่าดับไฟแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าไปจับน้องเหลือมตัวนี้เลย
ค่ะ มาอีกแล้วใช่ไหมคะน้องเหลือม
มาอีกแล้วนะคะความยาวประมาณสองเมตรห้าสิบนะคะก็เรียกว่าประชาชนเนี่ยโทรเข้ามาที่หนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นที่ร้านหอยทอดผัดไทยสิริวัลนะคะสาขานอตปาร์คถนนประชาชื่นนี่เองนะคะอู้จับได้ตัวไม่เล็กนะ
อืม ค่ะ ตัว ตัวยาวเลยนะอืมไม่แน่ไงกินกินหอยทอดไงหลังร้านหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อืม
เหมือนจะอิ่มอ่ะ เหมือนจะกินอิ่ม ใช่ไหม เออสงสัยเจ้าของร้านก็คงเอ๊ะหอยทอดฉันหายไปไหนหมดเลย
นะ ผัดมาก็หมดผัดมาก็หมดหรือว่าหอยหายก็ไม่รู้อืม
นั่นนะสินะนี่แหละอยู่ในท้องคุณพี่เหลือมตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอ่ะก็จับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ก็อุ่นใจกันไปนะคะถ้าเกิดว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือว่าเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอแบบนี้ก็สายด่วนมาหาพี่ฮีโร่ของเราได้เลยหนึ่งเก้าเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ แน่นอนเลยหนึ่งเก้าเก้านะคะอ่ะหมดนะสำหรับเบรกนี้นะคะช่วงหน้าก็มีเรื่องราวดีๆจากเขตเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
เห็นว่าจะเป็นเขตบึงกลุ่ม
ใช่เรียกว่า
แต่ว่าเป็นเรื่องอะไรอุบไว้ก่อนได้ไหม
อืมเรียกว่าเอาอุบไว้ก่อนก็ได้ <laughs> ค่ะ
อุบไว้ก่อนเดี๋ยวเบรกหน้าค่อยมาคุยกันช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ